สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเย่แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Portal 3 นะ เย่วันนี้ เราอยู่ในร้านอะไรวะ ร้าน sex shop เราจะมาดูดน้ำกามหรือเรียกงานน้ำว่าวเองดูดมา ดูดมา ดูดมาอ้าวอย่ายิง ดูด ดูดดูก่อน ซึ่งภารกิจนี้มัน ให้ดูดไปเรื่อยๆ แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์นะ แล้วเรามาดูกันเลยมันจะเกิดอะไรขึ้น เย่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 ดูดดูดดูด ดูดน้ำเบ้าน้ำว่าวน้ำว่าวมาน้ำว่าวน้ำว่าว ดูดปื๊ดดูดปื๊ด <coughs> อะไรชักว่าวเหรอ ชักว่าวเหรอ เลือกเลือกคุณลุงกำลังเลือก ไม่ดูดมาดูดดิ มาแล้ว <laughs> อ้าวซอยยิกเลยยิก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 มีเสียงด้วยมีเสียง เจ๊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  แล้วมันก็จะมีพวกต่อต้าน เข้ามา แต่ภารกิจของเราก็คือกำจัดพวกแม่ง ด้วยการ เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยว มึงเจอกูเดี๋ยวมึง เฮ้เฮ้ let's go อยู่ไหนทางลง let's go man ด้วยการยิงน้ำอสุจิ ใส่อ้วกอ้วกดิมึงอ้วกอ้วกเดอ้วกเด ยิงยิงอ้วกแตกเอ้ย ไหนเดี๋ยวใคร อย่าห้าวยิงแม่งยิงน้ำว่าว อ้วกเด
Money shot.
ไม่ยั้งไม่ยั้ง ไม่ยั้ง อ้วกอ้วก ใครมีปืนใครมีปืน ไปได้แล้ว
Was it as good for you as it was for me?
ต้องชาร์จ ไหนปืนไหน ฮะโอ้ยปืน อ้วก อ้วกเด้ อะไรทำอะไร
Hello to my little friend.
ป้า อ้วกเด้ เอ้ยมึงยังไม่หยุดเหรอ เฮ้ยอ้าวไม่โดนชิบหาย
Come on, it's not the first time you've experienced.
อ้าวอะไรวะเสร็จแล้วเหรอ นะ เฮ้ย อ่ะหลังจากเมื่อกี้
Don't crowd, there's plenty for everyone.
พลาดไป นิดนึงนะ ปล่อยให้ คนเจ้าของร้านแม่งตายเดี๋ยว เรามาเริ่มใหม่แป๊บนึง เดี๋ยวยิงแม่งยิงยิงยิงอ้วกอ้วก เราต้องปกนะเราต้องปกป้องอันนี้ด้วยนะแล้วก็ปกป้องร้านปกป้องทุกอย่างเราต้องรีบฆ่ารีบยิงให้แม่งอ อกไปให้หมด
Clean up aisle 9.
เราต้องคอยดูเลือดอะไรพวกนี้ด้วย เดี๋ยวภารกิจไม่ผ่านอีก เดี๋ยววะอันนี้ดิ รับไปรับไป ไหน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  เฮ้ย บอกว่า
Trust me, your husband would approve.
อ้วก อ้วก ไม่จบ ไม่จบอ้วกไปเดอ้วกไปเด เฮ้ย มากไปเปล่า มากไปเปล่า
Come on, it's not the first time you've experienced that.
แดกน้ำ ว่าวไปซะ เฮ้ย เจ้าของร้าน อ้วกเอ้ย อือ อือ เฮ้ย หิวไหมหิวไหม หิวไหม เอา ไปแดก
Don't crowd, there's plenty for everyone.
เอาไปแดกแดก เอาไปแดก <coughs> ของดีไม่ต้องอ้วกหว่า ที่ ไม่เข้าใจจริงเลย ของดี เสร็จยังเสร็จยังเดี๋ยวไอ้ที่นี่เหรอ อ้วกเลย
Say hello to my little friends.
ยืนนิ่งกูตบแม่งเลยเฮ้ย ปืนอีกแล้วเหรอ ไอ้ โอ้ย อ้วกเสร็จยังเสร็จยัง เดี๋ยวอะไรมาเนี่ย <coughs> เดี๋ยวเติมกระสุน เติมกระสุนก่อน เดี๋ยวพวกมึง เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยว่าเป็นยังไงโอเค เดี๋ยว กูกดอัดจังหวะ ชิบหายแล้วไง อัดจังหวะ แม่ง ดูดเอ้ย มึงเป็นไร ลุย come on อยู่ไหนเดี๋ยวไหนวะ หมดแล้วเนี่ยโอ้โห มึงทุบเจ้าของร้านเหรอ
Direct hit.
จะมากไปแล้ว <coughs> เวอร์อ้วกไป แน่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 ยังวะ ทำอะไรวะ เสร็จแล้ว มา ไป ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา มาเร็วๆดิวะ เร็วๆดิ โหลดนานยังวะ อย่าบอกนะ อย่านะ ทำไมมันโหลดนานยังวะ มา ซึ่งในภารกิจต่อไปนั้นก็คือ ใช่ปะใช่ปะ นั่นไงภารกิจต่อไปก็คือการเก็บแมว แน่นอนคนเล่นเกมนี้มันต้องรู้จักหัดนอกลู่นอกทาง ทำภารกิจกูฆ่าคนอย่าง เดียว
I blame MTV.
ต่อยถึงกับเลือดสาด คนแก่คนแก่ คนแก่ต่อยดิอ้าวต่อยไม่โดนไหนวะ ต่อยต่อย เตะ
Oops, hunting accident.
เตะคนแก่ มันต่อยไม่โดนวะ ต่อยไม่โดน เดี๋ยว ต่อยไม่โดนใช่ไหม อะไรวะ เก็บไงวะเก็บ ดิ
You go, girl.
ก็ช่างแม่งเดี๋ยว ขอตัวไปหามีด แมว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  แดก
Gotcha.
แดก ปืนต้องการปืนไหนมีปืนเปล่า
Why do you hate America?
มาต่อไม่โดนเหรอ ปืนกูต้องการปืน เอ๊ะ โอ้เดี๋ยวกูเอาปืนกัน
Wait, is it politically correct to kill the women and minorities first?
น่า อยู่แถวนี้นี่หว่า เดี๋ยว เสียงเกมเบาไปปะวะเดี๋ยว เพิ่มอีกนิดนึง เอาไปปรับอันนี้แล้วกัน ปรับมาแค่นี้ฮะ เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวให้มึงเดี๋ยวให้มึง อะไรมึงด่ากูอ่ะเฮ้ยอ๋อนี่ไง ได้เวลา อะไรอะไร อะไร อะไรหัวหลุดไปเด
Hot sauce.
โจยังไม่แย้มกับพี่ไอ้น้อง เดี๋ยว เก็บแมวก่อน
Someone should wipe them out.
แดก แดก แดกดิ
Gotcha.
มาแล้ว ไอ้ยุ่นมาแล้ว
What I didn't know was that the local Mexi sushi concern had dibs on the local cat population,
กูแค่เก็บแมวนี่มึงถึงกับ
and they didn't take too kindly to Gaijin plundering their natural resources.
จะฆ่ากูเลยเหรอ โห เดี๋ยวมึงเดี๋ยว ไหนมึงอยู่ไหน อยู่ไหน มงแมวเดี๋ยวค่อยเก็บแมวกัดเลยไงมึงเอ้ย เอ้ยโอ้โห
Guns don't kill people. Bullets do. See?
เกมนี้มันก็โคตรโหดเลยเฮีย มา อยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหนกันนี่ อ้าวแดก นี่แดก แดก
Come on, Fluffy.
โอ้โหโอ้โหเป็นดงเป็นดง
You're going to a better place.
โอ้ยมีด เจอมีดแล้ว
You know, I never found myself in situations like this back when I smoked chronic every day.
ได้เวลาย่อ ถึงกันหลังแอน เดี๋ยวเวลาฆ่าหันศพ
Hi, I'm Ashton Kutcher, and you've just been punked.
อืออืออือ อือนั่นเอ้าเข้ามาโดนบายบาย เฮ้ยยัง
Amazing how many cats this jacket can hold.
มุมแมล ง โอ้ยอย่าทำกู เมด แมว ไหนอยู่ไหน คอย อย่ามายุ่ง ไอ้กูจะเก็บแมวแค่นิดเดียวเอง มึงแค้นกูวันไหนเนี่ยล่ะ โอ๊ยโอ๊ย ไอ้แก โอ้โหโอ้โหเป็นชุดเป็นชุด
Really painful.
เป็นชุด มากไปมาก ไป
I don't feel so good.
เดี๋ยวกัน
I feel like shit.
<laughs> แม่งแค่คนคือเดียวแม่ง โศกนาฏกรรมอันใหญ่หลวงเอ้ยร้อง หนีไปไหน
My bad.
หนีไปไหน หนีไปไหน เย้ร้องไห้อะร้องไห้อะอ้าว ปิวไปไหนวะไอ้เหี้ย <laughs> เกมนี้เด็ก ไม่ควรเล่นนะ
How do you hate America?
<laughs> แม่ง โหดเกินกว่าที่จะเด็กจะเล่นได้นะ หั่นได้เวลาหั่น แมวแมวแมวเก็บแมวก่อน เก็บ โอ้
Come on, you furry little junkies.
ย
Uncle Dude has the high-grade shiz for you.
มันต้องมา กัดกู เฮ้ยเก็บแมวก่อน ไหนไหนไหนอย่าหนีดิ
Good kitty. I gotta find more of that sweet, sweet health stuff.
กูมันจะเยี่ยว หัว แตก เดี๋ยวแมวอยู่ไหนหมดวะ
Wow, I was sure I had the safety on just then.
หั่ น ไหน โอ้7 ตัว นี่7 ตัวเองโอ้โห เลือดเปื้อนหลัง <laughs> แม่งนอนตายกัน
Don't worry, it's just like sleeping.
ไหนว่าแมว นู่นแหล่งรวมแมว มาแดก แดก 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 เอ้ย
It's amazing how many cats this jacket can hold.
โดดฟัง เราสอนง่ายหน่อยหนู แดกดี
I heard it'll cure glaucoma and hairballs.
ไอ้ที่นี่ก็ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะ อะไรเนี่ย
And another one.
อย่าเล่นปืน แดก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 เร็ว มือเมาเมาเมา เก็บดิไม่ค่อยเก็บเลยวะ
Nice kitty.
อีก5ตัวเท่านั้น
Nice kitty.
เออ เฮ้ย สปาร์ตัน
Only my weapon understands me.
ข้าคือสปาร์ตัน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  หัวหลุดเลย แต่ว่าแมว มีแต่หมา หมาก็ไม่เว้น
Oh man,
หัน ได้ไหม หมาหมาหันไม่ได้เหรอ
glad I'm not you.
โอ้ เดี๋ยวแมว แมวแดกดิ มันนั่งอะไรตรงนี้ เมาเมา เมา
And another one?
แมวบอกไม่ไหวแล้วแดกโอเค
Gotcha.
อะไร เล็กตัวเดียวไหน เร็วๆแดกเร็วเร็วเร็ว มึน มึนเสร็จแล้ว
Good kitty.
อ่ะทำอะไรต่อ
Unfortunately, upper management had just experienced a shakeup.
ใครวะ
And long story short, I once again failed to get paid. This was definitely beginning to feel like a theme. Somehow I found myself at a political rally.
อะไรวะ
The mayor was giving some weird speech about
ช่างแม่ง ว้าว ต่อไปอะไรเอ่ย ใหญ่ใช้เล่นเลยเนี่ย ขาใหญ่
And that's how I ended up running the security detail for Jim Walcott's autograph session.
ขาใหญ่
Okay, so here's the deal. Your job is to watch my back while I mix with the locals.
เป็น ลูกเลย
It's not rocket science or anything. And make sure you use this.
เนี่ยมองนมมองนม
Got it.
It's important that nobody.
อ่ะ ภารกิจอันนี้คือปกป้อง ไอ้ผู้หญิงคนนี้นะ ยิง ต่อชาร์จ
I know what you're thinking, but I don't even like video games.
มึนมึนมึน โอ้ย ไม่อยาก อะไรอีกอะ อะไรอีกอะตำรวจมา ทำชักรุนแรงเฮ้ยทำอะไรคุณหนู ต่อย เฮ้ยไหนวะ
Whoops, my finger slipped again.
ปืนปืนปืน โอ้โหศูนย์หมดแล้ววะ อย่าล้มอย่ามายุ่ง
I blame Pac-Man.
ต้องคอยดูเลือดไอ้นั้นด้วยนะ เดี๋ยวแม่งนี่ชิบหายเลยอย่าบังดิวะเฮ้ย ไม่ไหวแล้วเอามีดไล่เฉาะ ไล่เฉาะดีกว่า เร็วกว่า เอ อ
Hi there.
เออ เออ เฮ้ยเกือบฟันแม่งอะ อย่า อือ อือ อย่า fuck you มึงด่ากู มึงด่ากู
Don't cry, there's plenty for everyone.
มึงคิดผิดมึงคิดผิด มึงคิดผิดแล้วเอ้ย อ้วน หันศพ เอาไม่โดนได้ไงวะอือ หัวหลุด เฮ้ย
I blame the lamestream media.
เฮ้ย
Also that other media.
ไหนเหลือใครอีกอุ้ย อือ อ๋อยยิงยังวะ โอ้ยแหลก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  อือ อือ
The gene pool is stagnant, and I am the Minister of Killing.
เออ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  แม่ง น้องหนูน้องหนู อย่ายุ่งดำ
Have a nice day.
หัวหลุด โอ้ย โอ้ยแหลกแหลก อะไรวะ เอ้ยโอ้โหเกือบ จะตายแล้วเอ้ยอย่ายุ่งไป
Oops, my finger slipped.
เฮ้ยชืบชืบ ชืบชืบชืบหนังเหนียวอ่ะมึง หนังเหนียวหนังเหนียวเหรอหนังเหนียวเหรอ หนังเหนียวเหรอ เอ้ยหนังเหนียว
Why do you hate America?
เจ็ดเด้อะไรวะ ไปทำอะไรวะ อ๋อคำจากตำรวจ ต้องคอยดูเลือดไอ้อะไรวะ
That's what they all say.
เจนนะ เอ้ย ยา เสร็จแล้วเสร็จยังเสร็จยัง เอ้ย เสร็จแล้วมั้ง
That was fun. Unfortunately, all the customers got scared off, so I can't afford to pay you.
<laughs> ไอ้เหี้ย
Go ahead and keep the taser and the shovel as a token of my appreciation,
ตายห่าหมดเลย ไปไปไป
okay?
ไปแล้วอะ เกมนี้โคตรโหดเลยเจง ไปอะไร
At this point,
งั้นค้างมาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว มาตามต่อ อะไรวะเขาเรียกอะไร ภารกิจหนึ่งเนี่ยภารกิจเนี่ยเดี๋ยวโอเค กัน see you เย้